สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับทีเด็ด Hyper กันอีกเช่นเคยครับวันนี้วันจันทร์ที่ 16 พฤศจิกายนครับพุทธศักราช 2563 หยิบมาให้รับฟังกัน 1 คู่นะครับเป็นฟุตบอลลีกวัน พีมัดครับเปิดรังรับการมาเยือนของปอสมัดครับ ที่สนามโฮมปาร์คเวลาตี 2:45 มาดูความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านพีมัดของกุนซือไรอันโรครับเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะนิวพอร์ต 3-1 นะครับในศึกลีกโทปี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเพราะเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงค้างสต็อกต่างก็ comeback กลับมาลงซ้อมด้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นแกรี่ซาวเยอร์ รูอิสแม็กเลออส คาดว่าเกมลุกต้องพึ่งพาความเฉียบคมของลุคเจฟสคอตครับแบกภาระปิดสกอร์ตามสูตรครับ ทางด้านทีมเยือนปอนสมัตครับของกุนซือเคนนี่แจ็คเก็ตครับเพิ่งจะเปิดลังพ่ายให้กับเวสต์แฮม U21 0-1 ครับในศึกลีกโซฟี่เมื่อสัปดาห์ก่อน สำหรับความพร้อมทีมล่าสุดครับก่อนลงสนามจะไร้เงาโรแนนเคอร์ติสแดนกลางชาวไอร์แลนด์ที่ติดภาระรับใช้ชาติส่วนทางด้านของไมเคิลจาคอบและก็ ทอมเนเลอร์นะครับคือ2ลายแข้งที่ไม่สามารถลงช่วยทีมได้เนื่องจากเดี้ยงอยู่นะครับ คาดว่าการปิดสกอร์ต้องหวังพึ่งความโหดของจอห์นมาควิสครับเป็นตัวแบกอีกตามเคย ทัศนะของคู่นี้นะครับทีมเยือนปอสมัตครับดูดีและมีแนวโน้มบุกกำชัยได้มากกว่าเพราะพวกเขามีขุมกำลังศักยภาพที่จัดว่าแจ่มกว่าโดยเฉพาะผู้เล่นแนวรุกครับที่โหดเหี้ยมมากๆผลิตสกอร์ได้ถึง12ประตูตลอด5เกมที่ผ่านมานะครับแถมคว้าชัย4จากช่วงดังกล่าวอีกด้วยแพ้แค่1ครั้งครับ เรียกว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ฟอร์มแรงหาตัวจับยากครับสอดคล้องกับพลีมัธครับที่ระยะหลังเสียประตูง่ายไปสักหน่อยด้วยการพลาดไป6ตุงจาก4เกมที่ผ่านมาแม้ว่าการเจอกันหลายครั้งก่อนหน้านี้นะครับจะกินกันยากพอสมควรแต่เชื่อว่าหนนี้เสร็จอาคารตุกาได้ไม่ยากครับฟันธงครับเกมนี้ต่อไปที่ปอสมัดครับจัดเต็มแน่นอน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิเคราะห์บอลวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทีเด็ด Hyper ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ